บอกยายเลย ยายก็นั่งปุ๊บแม่ ถ้า เอฟ ซี มาแม่บอกเขานะ บอกตัวไหนแม่ยายยังไม่รู้เลย
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกองทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยาย
คุณยายบุญ
คนมีฝันร้อยทรัพย์นำโชค วันนี้ได้โอกาสมาติดตามต่อ ได้ข่าวว่าคุณยายกุมารทองเข้ามาถึงแล้ว
มาถึงแล้วแต่เช้านู้น
งวดนี้
มาถึงเขาก็บอกยายเลย
ไปถึงไหนมาคะไปขอ
เขาว่าไป ไม่ได้ไปที่วัดนะ ไปที่เขา
ค่ะ
ที่ป่า เขาว่าหนูไม่ได้ไปที่วัดนะแม่ หนูไปที่ป่าแล้วป่าแม่รู้จักไหมว่าเขาอ่ะเขาใหญ่อ่ะเขาว่าแบบนี้
ไปเขาใหญ่เลย
เออเขาใหญ่แม่รู้ไหม ไปหนูไปพอดีหนูไปเห็น คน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 แก่เขาว่าคน นั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้เขาว่าแบบนี้
อ่ากุมารทองว่า
อืม หนูไม่ได้ไปที่วัดนะ ไปที่ป่า
อืม
แม่รู้ไหมว่าป่าไหนก็แม่ไม่รู้แม่ไม่ได้ไปด้วยเนาะ
อืม
เขาว่าป่าเขาใหญ่นะแม่เขาว่าแบบนี้
อืม
เขาใหญ่ แล้วแล้วก็ปู่เขาถามว่าเอาไอเด็กที่ไหนมาอยู่แถวนี้ เพราะว่าหนูชื่อกุมารเบิกทรัพย์
มารเบิกทรัพย์
เออแล้วก็มาทำอะไร มาขอโชคขอลาภให้ เอฟ ซี ให้ ให้ เอฟ ซี ทุกคนเขาว่าแบบนี้ เลยเขาเขาว่าปู่ให้เขาเลย
ปู่ให้เขาเลย
อืม
อ่า
ค่ะงวดนี้ไปติดตามมากลางป่าเลย
กลางป่า
ป่าที่ไปนี่คือเขาใหญ่
เขาใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
อืม
นะไปถึงไปเห็น คนแก่
คนแก่นะ
ลักษณะท่าทางเป็นยังไงคะ
เขาว่า แม่เขาใช้ใช้ชุดชุดขาวนะ
อ่า
อืม
คนแก่ใส่ชุดขาว
อืมคนแก่เขานั่งสมาธิใช้ นั่งอยู่ชุดขาวเขาว่าแบบนี้
อืม
เขาพูดเมื่อตะกี้ที่ยายขึ้นไปถามอ่ะ
ครับ อืม
ไม่ใช่คนธรรมดานะแม่ แม่ไป หนูไปเจอจริงๆเขาว่าแบบนี้
ครับ
เดี๋ยวหนูจะไปอีกเขาว่าแบบนี้งดหลัง
ปู่ขาว
ครับ
อืม
ชุดขาว
ปูขาวชุดขาว
เรายัง
อืม
ไม่ทราบชื่อท่าน
แต่เขาไม่ได้ถามเขาว่าหนูยังไม่ได้ถามชื่อเขาเลย
ค่ะ
อืม
เขาบอกแบบนี้เดี๋ยวหนูไปงวดหลังหนูจะถามว่าเขาชื่ออะไร เขาให้เขาให้ยายแต่งของไปให้เขาเยอะ อืม แล้วไปมีหมากมีพลู มีน้ำมีข้าวมีขนม มีผลไม้ แต่งให้เขา
การเดินทาง
การเดินทางแล้วหมากพลูแล้วก็ปัจจัย เพราะว่าเอาไปไปนี่ก็ไปวางขอเขา อืมไปวางให้เจ้าที่
ค่ะ
หมากพลู ธูปเทียน
ไปถึงแล้วเราก็
อืม
เอ่อ เห็น
เห็นปู
ปู่ชุดขาว
ชุดขาว
แล้วได้คุยกันว่า
คุยกัน
มาขอตัวเลข
มาขอตัวเลขให้ เอฟ ซี เขาว่ามีมนุษย์เดือดร้อนนะนะปู่เขาว่าแบบนี้
ค่ะ
มนุษย์อยากเดือดร้อนคือ อะไรนะเขาเรียก ให้พ้นจากทุกข์
อืมขัดสน
อืม
ค่ะ
ขัดสนให้พ้นจากทุกข์
อืมขอโชคให้คนมี
อืมขอขอโชคขอลาภมีเงินมีทองใช้
เงินมีทอง อืม
ไปถึงนี่
อืม
ท่านก็ให้
ให้
ให้เลย
ให้เลยเขาว่า
ค่ะ
ให้เลยมาถึง มาถึงปุ๊บเขาก็บอกแม่บอกยายเลยยายก็นั่งปุ๊บแม่ถ้า เอฟ ซี มาแม่บอกเขานะบอกตัวไหนแม่ยายยังไม่รู้เลย
อืม
สี่ห้ากับหกห้าแม่
อืมสี่ห้ากับหกห้า
อืม อืม
ให้สองตัว
ให้สองตัว
สี่ห้าหกห้า
สี่ห้าหกห้า
อย่าลืม เอฟ ซี เก้าห้าด้วยนะ
เก้าห้า
ค่ะ ก็กลับไปกลับมา
แปดเก้าห้าก็เตรียมไว้ก็ได้เนาะ
ค่ะ สี่ห้าเก้าห้า
หกห้า
หกห้า
อืม
นะคะ ก็เก้าห้างวดที่แล้วเนี่ย
อืมไม่เป็นไร
ก็ถือว่า
ก็เหมือนกับห้าสองมันยังมาห้าสองยังมาสองงวดติด
โอ้ถ้ามากลับตัวเก่าอีกนี่ก็ โอ้โห
ก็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 ไม่ได้เป็นตัวกันไงคือเก้าห้าเป็นตัวกัน
ลืมไปนะว่างวดที่แล้วออกเก้าห้า งวดนี้น่าจะกลับมาหกห้าไหม
อืม
ค่ะปู่ขาวให้มา
เนาะ
อืม
ปู่เขาให้หกห้า
ขอแล้วก็ท่านให้เลย
ให้เลย
อือฮึ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ป่าใหญ่เขาใหญ่ด้วย ค่ะ และมีสามตัวไหมคะ
สามตัวเขาเขากุมารก็หาให้
แต่
ห้าเก้าเจ็ด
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 อืมอืมเนาะเห็นแล้วก็แคปหน้าจอเลยเนาะ
นี่ห้าเก้าเจ็ด
อ่าสามตัวห้าเก้าเจ็ด
ยายว่า ไอ้ตัวนี้ก็ตัวเน้นคอน
ตัวเน้น
มันสวยนะนี่เลขมันสวย
อืม
สวยอันนี้ก็เหมือนกัน
อ่ะปู่ให้ก็สี่ห้าหกห้า
หกห้าสี่
แล้วก็สามตัวห้าเก้าเจ็ดสองตัววงกลมให้ตัวเน้นใช่ปะ
ห้าเก้าเจ็ด ตัวเน้นเจ็ดเก้า
ครับตัวเน้นเจ็ดเก้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ งวดนี้นะคะ กุมารทองเขาติดตามให้ที่ป่าใหญ่เขาใหญ่
อืม
เขาว่าคอยดูนะแม่แม่จะเชื่อหนูหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะอืมงวดหลังจะมี เอฟ ซี มาเยอะเขาว่าแบบนี้นะ
อืม
ค่ะ
อืม
อือฮึ นะคะ
เออ
ตอนนี้นะคะ กุมารทองติดตามให้แล้วนะคะบอกว่าขอปู่ขาวนะ
จ้ะ
ชุดขาว แต่ยังไม่ได้ทราบชื่อนะคะ แต่ปู่คนนี้ก็คือว่าใส่ชุดสีขาวนะคะ ท่านให้มา สี่ห้ากับหกห้า และคุณยายที่วงให้ เจ็ดเก้า นี่คือเลข เลขอะไร
เลขที่ยายที่หกห้าหกมันเป็นเก้าใช่ไหมเออแล้วก็ดีไอไอหกนี่ยายเอาขึ้นแต้มหนึ่ง
อ๋อ
เออ
ขึ้นแต้มหนึ่งก็เป็นเจ็ด
แล้วก็เก้าอ่ะเก้ามันคือเลขหก
ค ค่ะก็กลับเป็นเจ็ดเก้า
เออ อืมเจ็ดเก้า
ค่ะ แล้วก็สามตัวห้าเก้าเจ็ดเลขกุมารทอง
ห้าเก้าเจ็ดเจ็ดกุมารทอง
อือหือนะคะงวดนี้ติดตามให้แล้วนะคะ เอส สี่ สองมกราคมหกเก้านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ